ครับ
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสกลับมาเยี่ยมเยียนนะครับคุณพ่อสรเพชร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ภิญโญนะครับ
ครับ ครับผม
พ่อครับ ขอพ่อแนะนำตัวอีกครั้งหน่อยครับพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพครับผมสรเพชร ภิญโญครับเจ้าของเพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือแล้วกลับมาอีกครั้งนะครับอันนี้
พ่อ
ครับผม
คราวที่แล้วผมมาเยี่ยมพ่อ
ครับ
ร่างกายพ่อดูแข็งแรงสดชื่นขึ้น
ครับดีขึ้นนะครับ
ดีขึ้นปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่นะพ่อ 70ก็ยังแข็งแรงอยู่นะพ่อ
ครับ ก็70พอดีครับ ครับผม
โรคประจำตัวที่พ่อเป็นอยู่ตอนนี้ที่มี
แล้วตอนนี้ก็มีฉี่ขัด
ฉี่ขัด
ครับผม
แต่มันมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงไอ้ฉี่ขัดหรือเป็นไอ้คราวที่เรียกเป็นอะไรพ่อเขาเรียกว่าต่อมลูกหมาก
ว่าภาพ ต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากโตนะครับ
ครับผมครับ
อาการที่พ่อเป็นเนี่ยมันเป็นไงพ่อไอ้อาการ
มันฉี่บ่อยครับ
ฉี่บ่อย
ฉี่บ่อย
ครับ
คือฉี่คืนหนึ่งประมาณ5 ครั้ง6 ครั้งนะครับ
โอ้โห5 ครั้ง 6 ครั้ง
ครับผม
เป็นมานานไหมพ่อ
ก็ประมาณมันก็เป็นอยู่เรื่อยๆผมก็จะจำคำนวณไม่ได้ครับมันครับ
มันก็เป็นปีไปเรื่อยๆนะพ่อ
ครับครับครับ
5 ครั้ง 6 ครั้งอันนี้มันคือสัญญาณของโรคต่อมลูกหมากโตซึ่งคนสูงอายุแน่นอนผู้ชายทุกคนต้องเป็นกันหมดอยู่ที่ว่าใครจะเป็นเร็วเป็นช้านะครับคุณผู้ชมคราวนี้พ่อไอ้ฉี่บ่อยกลางคืนเนี่ย
ครับครับผม ครับผม ครับ
มันทำให้ร่างกายเราเป็นไงพ่อมัน
ทำอ่อนเพลียครับอ่อนเพลียครับ
อ่อนเพลียไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะพ่อ
ไม่ได้ไม่นอนครับ
แล้วนอกจากอาการฉี่บ่อยแล้วเนี่ยมันมีอาการอย่างอื่นอีกไหมพ่อที่พ่อเป็นเนี่ย
มันฉี่ขัดด้วยนะครับ
ฉี่ขัดฉี
ครับครับเบ่งยากครับ
่ เบ่งยากนะพ่อเบ่งยาก
ครับผม ครับผม
ขอโทษนะครับพ่อบางทีมีเล็ดไหมครับ
ครับ อืม
มีแอบเล็ดไหมพ่อเวลามันฉี่มันติดกางเกงฉี่เล็ด
มีครับ
มีนะครับ
มีครับมี
เพราะว่าเป็นกันเยอะเพราะผมไปเยี่ยมเยียนหลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็ปัญหาต่อมลูกหมากเยอะนะครับ
ครับผม ครับผม
คราวนี้ ที่ผมมาเยี่ยมพ่อคราวที่แล้ว
ครับ
ก็เอา
ครับฮีโร่
ฮีโร่ แก้ไอ้เรื่องต่อมลูกหมากโตเนี่ย
ครับ
คราวนี้ พ่อเล่าให้ฟังหน่อยกินเพียงวันละ1 เม็ดผลลัพธ์ที่ได้มันเป็นไงพ่อ
ครับมันก็สุขภาพมันดีขึ้นนะครับ
ครับ
ฉี่เคยฉี่3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้ง6 ครั้งมันก็ลดลงครับ
ลดลง
ครับ
มันลดลงตั้งแต่เมื่อไหร่พ่อที่รู้สึกได้เลยรู้สึกว่ามันวันที่เท่าไหร่
ครับทานอันนี้ไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยครับเหมือนกับครับผม
ใช่ อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งคือนอนหลับ
ครับ
ยาวขึ้นสบายขึ้น
ยาวขึ้น สบายขึ้นครับ
ลุกฉี่ไหมพ่อตอนนี้
ไม่ลุกครับ
ไม่ลุกแล้ว
ครับ
แล้วเวลา
ปกติครับปกติ
ปกติแล้วตอนนี้ฉี่ขัดไหมพ่อ
ไม่ขัดครับ
ไม่ขัด
ครับคล่องดีครับ
ฉี่คล่องดี
ครับผม
มันเดินทางไกลๆเมื่อก่อนนี้เดินทางไกลๆเป็นไงพ่อลำบากไหม
ก็ลำบากครับลำบากเข้าห้องน้ำอะไรพวกนี้ครับ
อันต้อง ดู มันก็ลำบากนะพ่อ
ก็ต้องเอาให้ลูกให้หลานก็
ครับ แต่ตอนนี้คือฉี่คล่องละ
ช่วย ครับ ที่คล่องแล้วครับ
สบาย
ครับ
เรียบร้อยใช่ไหมพ่อเดินทางสบาย
ครับผมครับ ครับผม
ต่อมลูกหมากโตคิดว่าตัวเองเป็นไหมพ่อตอนนี้
ไม่เป็นแล้วครับไม่เป็นแล้วครับ
มันคล่องขึ้นนะครับ
<laughs>
มันคล่องขึ้นมากครับ
ครับผม
ก็วัย70ก็เป็นกันเยอะครับ
ครับผม
คนไหนที่คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ
คุณลูกที่ดูรายการอยู่นะครับถ้าลูกดูนะครับคุณพ่อมีปัญหาฉี่บ่อยฉี่ขัดฉี่ไม่ออกฉี่ไม่พุ่งนี่คือสัญญาณของเรื่องต่อมลูกหมากโตนะครับวันนี้คุณพ่อสรเพชร
ครับ
ภิญโญนะครับ มาแนะนำเลยครับเพราะ มีประสบการณ์โดยตรงนะครับมีทั้งปัญหาพอมันมีโรคมันก็โรคอื่นมันก็ตามมานะพ่อนะคราวนี้อยากให้พ่อฝากนะครับว่า
ครับ ครับครับผม ครับผม
ถึงแฟนเพลงนะครับ
ครับ
ที่รัก คุณพ่อสรเพชร ภิญโญ
ครับผม
ฝากหน่อยครับว่าอาการต่อมลูกหมากเป็นไงแล้วผลลัพธ์ที่พ่อได้กินฮีโร่เข้าไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับพ่อ
ครับผม ก็อยากจะฝากบอกพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับ ถ้าใครมีอาการเหมือนผมนะครับเป็นต่อมลูกหมากโต จะฉี่ขัดอย่างนี้ครับ ไปไหนมาไหนก็ลำบากตอนนี้ผมทานฮีโร่ครับดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นมากเลยครับ
ครับ
ครับผม
ไม่ดีไม่พูดนะพ่อเนาะไม่พูดเอาเรื่องจริงเอาความจริงมาพูดนะครับพ่อ
ไม่พูดครับ ครับครับผมครับ
ครับตอนนี้ก็สบายนอนหลับ
สบายครับนอนหลับครับ
ได้สบายมากขึ้นนะครับ
ครับผม
ก็ฝากคุณผู้ชมครับถ้ามีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตนะครับวันนี้คุณพ่อสรเพชร ภิญโญนะครับ
ครับ
ได้มาแนะนำนะครับแนวทางกินเพียงวันละ1เม็ดนะพ่อเนาะครับก็จะรู้สึกเห็นความแตกต่างได้เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อมากครับและขอให้คุณพ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมครับครับครับ
ครับขอบคุณครับครับ ครับขอบคุณครับครับครับ ใครมีอาการต่อมลูกหมากโตนะครับอย่าลืมใช้ฮีโร่นะครับกินวันละเม็ดและอาการก็จะดีขึ้นนะครับเห็นผลได้ทันทีเลยครับ